ดีเพื่อนๆชาวโซแกรม อันนี้โอ้ my god so wolves เขาเล่น wolf ผมเล่นเป็นดากามแล้วกันนะครับ ดากาม Kill the Keep
I follow the dragon. Yes.
Wolf จะได้เปรียบหน่อยสร้างบ้านตรงใกล้ๆนี้ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีความเสียเปรียบหรือได้เปรียบที่ชัดเจนในเกมนี้นะครับ
I follow the dragon.
มันไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบที่ชัดเจนในเกมนี้
Go.
สิ่งก่อสร้างแรกก็คือซามูนะครับ ซามูโคตรถึกเลยเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนโคตรกากอะ เมื่อก่อนสู้ได้แค่ชาวนาเท่านั้นนะครับ <laughs> นั่นคือเรื่องจริง ซามูเนี่ย นายไม่เหมาะกับการรบ นายเหมาะกับการ สังหารชาวนา มันก็ฟังดูน่าเศร้าแต่มันก็คือเรื่องจริงอะ
Yes.
ซามูไรต้องมาก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้คือมันกันฐานได้โคตรดีนะครับ
Right.
ควรจะมีประดับไว้หนึ่งตัว
Go.
สำหรับซามู
I follow the dragon.
Our rice has run out. Right.
แต่ก็เสียว
Our rice has run out.
เขาจะจับหมาป่าจังเลย
Our rice has run out.
ผมเสียวเขาจับหมาป่า ถ้ากองม้าตรงนี้หายรู้เลยว่าเขาเล่นสูตรหมาป่านะครับ เราจะจับม้าทันเขาไหมเนี่ย
Moving.
หัวหมูซามูมาหนึ่งครับผม ซามูล้วน
I follow your lead.
ซามูมันโหดของมันต้องมีนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นตัวอื่นก็ได้ โอเค ม้าเรามาละ
All right.
ม้านี่สำคัญเหมือนกัน สำคัญไม่แพ้กัน
Lead and I'll follow.
นั่นไง จับหมดแล้ว ผมว่าแล้ว
For the dragon.
ม้าตรงนี้หมดนะครับ เดี๋ยวก็มาหมาแบบเต็ม เอาไงดี ซามูมาอีก ขอซามูเพิ่ม เดี๋ยวก็วิ่งมา ดูทรงเขารู้เลย
Yes, sir.
โอ้ my god
The servant obeys. Yes. Yes, sir. Yes.
เร็ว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  เดี๋ยวก็วิ่งมาแล้ว
Moving.
โอเค ค่อยปลอดภัยขึ้นหนึ่งระดับนะ ครับ
Yes, Lord.
ปลอดภัยขึ้นหนึ่ง ระดับ
I'm off.
Certainly.
Right. Yes. For the dragon.
Go. I follow your lead.
Our rice has run out. Our rice has run out. Going. Yes. Moving.
มาแล้วมาแล้ว
For the dragon.
มาแล้ว
As you
อุ้ย โอเค
Yes. For the dragon. My sword. Yes. You are wise. It will be done. The servant obeys.
Okay,
For the dragon. Yes.
That's that there.
With bow in hand.
โอเค ถือว่าพ้นจังหวะแบบ พ้นจังหวะน่ากลัวไปนะครับ
I follow the dragon. Yes. The dragon triumphs!
ออกเลย กำจริง โอ้ยกำลังสุนหัดนะครับ กำลังสุนหัด โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ